แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัด เจ็ดจุดเจ็ด การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณ ข้อหนึ่ง เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อหนึ่ง สี่ คูณด้วยจำนวนใดเท่ากับ แปดสิบ ให้สังเกตนะคะ สี่ คูณอะไรจะเท่ากับ แปด ก็คือ สี่ คูณ สอง เท่ากับ แปด คราวนี้มีศูนย์อีกหนึ่งตัว นะคะ ก็จะต้องเติมศูนย์ สี่ คูณ สอง เป็น แปด ใช่ไหมคะ สอง กับ ศูนย์ ก็คือเติม ยี่สิบ ข้อสอง จำนวนใดคูณ สาม เท่ากับ สามสิบ สาม คูณ สิบ เท่ากับ สามสิบ ข้อสอง เติม สิบ ข้อสาม เจ็ด คูณจำนวนใดเท่ากับ ห้าร้อยหกสิบ เจ็ด คูณอะไรเท่ากับ ห้าสิบหก ก็คือ เจ็ด คูณ แปด เท่ากับ ห้าสิบหก มีศูนย์หนึ่งตัว เพราะฉะนั้นก็ต้องมี แปด กับ ศูนย์ ก็คือเติม แปดสิบ ข้อสี่ จำนวนใดคูณ สิบแปด เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ สิบแปด คูณอะไรจะเท่ากับ สิบแปด ก็คือ สิบแปด คูณ หนึ่ง เป็น สิบแปด มีศูนย์อีกหนึ่งตัว หนึ่ง กับ ศูนย์ ก็คือ สิบ ข้อสี่ เติม สิบ ข้อห้า สิบสอง คูณจำนวนใดเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็คือ สิบสอง คูณ สิบสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ข้อห้า เติม สิบสอง ข้อหก สิบเก้า คูณจำนวนใดเท่ากับ ห้าสิบเจ็ด เก้า คูณอะไรจะลงท้ายด้วย เจ็ด ก็คือ เก้า คูณ สาม เป็น ยี่สิบเจ็ด ก็จะใส่ เจ็ด ทด สอง สาม คูณ หนึ่ง เป็น สาม ทดอีก สอง เป็น ห้า เพราะฉะนั้นข้อหก เติม สาม ข้อเจ็ด จำนวนใดคูณสี่สิบเท่ากับสองร้อยสี่สิบ สี่คูณกับอะไรจะเท่ากับยี่สิบสี่ก็คือสี่คูณหก หกคูณสี่เท่ากับยี่สิบสี่มีศูนย์หนึ่งตัวก็เติมศูนย์หนึ่งตัว ข้อเจ็ดเติมหก ข้อแปดจำนวนใดคูณเก้าเท่ากับแปดสิบเอ็ด เก้าคูณเก้าเท่ากับแปดสิบเอ็ด ข้อแปดเติมเก้า ข้อเก้า สิบสามคูณจำนวนใดเท่ากับหกสิบห้า สิบสามคูณห้าเท่ากับหกสิบห้า ข้อสิบ ยี่สิบห้าคูณจำนวนใดเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณสี่เท่ากับหนึ่งร้อย ข้อสิบเอ็ด จำนวนใดคูณสิบสี่เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบ สิบสี่คูณอะไรเท่ากับสิบสี่ก็คือสิบสี่คูณหนึ่ง แล้วมีศูนย์หนึ่งตัว หนึ่งกับศูนย์ก็คือสิบ สิบคูณสิบสี่เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบ ข้อสิบสอง ยี่สิบเจ็ดคูณจำนวนใดเท่ากับห้าสิบสี่ ยี่สิบเจ็ดคูณสองเท่ากับห้าสิบสี่ ข้อสิบสาม สามสิบหกคูณจำนวนใดเท่ากับหนึ่งร้อยแปด หกคูณกับอะไรแล้วจะได้ลงท้ายด้วยแปดก็คือหกคูณสามเป็นสิบแปด ดังนั้นข้อสิบสามก็คือสามสิบหกคูณสามเท่ากับหนึ่งร้อยแปด ข้อสิบสี่ จำนวนใดคูณเก้าสิบเก้าเท่ากับเก้าร้อยเก้าสิบ เก้าสิบเก้าคูณอะไรเท่ากับเก้าสิบเก้าก็คือเก้าสิบเก้าคูณหนึ่ง และมีศูนย์หนึ่งตัว หนึ่งกับศูนย์ก็คือสิบ ข้อสิบสี่ สิบคูณเก้าสิบเก้าเท่ากับเก้าร้อยเก้าสิบ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่